สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กวนน้ำให้ใสนะครับซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าสารส้ม วันนี้ก็ตรงกับฉบับวันศุกร์ที่ 14 เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2566 นะครับ หัวข้อที่ให้ไว้เนี่ยคืออย่าเผาประเทศชาติเพื่อสาดแสงสว่างให้ตัวเอง เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับเริ่มต้นอย่างนี้ครับสารส้มบอกว่าเมื่อวานนี้ ในระหว่างการประชุมรัฐสภาเพื่อพิจารณาเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกล พิธาได้ชี้แจงในประเด็นนโยบายต่างประเทศบางตอนบอกว่าอย่างนี้ครับ ที่พวกเราจะต้องรีบเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย เพราะว่าเดือนกันยาที่จะถึงนี้จะมีการประชุมสหประชาชาติที่นิวยอร์ก ผมต้องการที่จะเป็นผู้นำของประชาชนทุกคนเพื่อที่จะไปบอกกับโลกว่าประเทศไทยพร้อมแล้ว และประเทศไทยกลับมาแล้วที่จะมีบทบาทที่ดีในเรื่องของนโยบายต่างประเทศ พิธาพูดในที่ประชุมอย่างนี้นะครับ พิธาโอ้อวดว่าสิ่งที่ผู้นำประเทศต้องทำคือการหาจุดสมดุลระหว่างมหาอำนาจในการเมืองระหว่างประเทศแบบใหม่ สามารถเข้าใจได้ว่าตอนนี้สถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์โลกตอนนี้ไปถึงไหนแล้วและเข้าใจว่าถ้ามีสงครามปะทุขึ้นมาราคาพืชผลทางการเกษตรจะเป็นอย่างไร พิธาบอกว่าอย่างนี้ครับ เราจะต้องมีสมดุลเราจะต้องมี balance และเราจะต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะต้องเน้นหลักการความเป็นหนึ่งในสมาชิกของโลกใบนี้คืออะไร และรู้ว่าเราจะเงียบเมื่อไหร่ไม่ใช่ว่าเงียบไปในทุกเรื่องแล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่มีน้ำหนักในเวทีการเมืองเลย ต้องขออนุญาตเรียนไปยังเพื่อนสมาชิกให้สบายใจนะครับว่าการแถลงนโยบายกับสหประชาชาติครั้งแรกของผมเนี่ย Thailand is back and Thailand means business จะเป็นประโยชน์สำหรับประชาชนคนในชาตินี้และเป็นประโยชน์ของชาติที่เราต้องดูแลด้วยเช่นเดียวกัน นี่เป็นคำพูดของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในที่ประชุมรัฐสภานะครับ สารส้มบอกว่าอย่างนี้ครับประการที่1นายพิธาเนี่ยเคยเปิดเผยนะครับว่าอยากจะเป็นเลขาธิการสหประชาชาติหลังจากเป็นนายกรัฐมนตรีไปแล้ว และจากท่าทีจากเนื้อหาและก็จากความกระสันที่นายพิธาแสดงออกมาล่าสุดเนี่ยนะครับ ก็เป็นการตอกย้ำถึงความอยากจะมีชื่อเสียงอยากจะมีแสงสว่างจากนานาชาติเนี่ยสาดส่องมาที่ตนเอง นี่เป็นประการที่1ประการที่2ครับแฟนเพจสานต่อเจตนารมณ์อาจารย์สมเกียรติโอสถสภาได้ ให้แง่คิดที่น่าสนใจมากนะครับ โดยมีการโพสต์ภาพบรรยากาศในระหว่างงานประชุมนาโต้ที่ให้ผู้นำยูเครนเนี่ยได้ไปเหยียบย่าง แล้วก็เขียนข้อความบอกว่าอย่างนี้ครับ นี่คือตัวอย่างตัวเป็นๆของคนที่เอาประเทศและประชาชนไปเป็นหมากเบี้ยให้เกมการเมืองของชาติตะวันตกจนประเทศพังพินาศทหารตายไปหลายแสนประชาชนเกือบ20ล้านกลายเป็นผู้อพยพ ภาพที่ว่านี้เนี่ยนะครับเป็นภาพที่ประธานาธิบดีของยูเครนเนี่ยยืนอยู่อย่างโดดเดี่ยวท่ามกลางผู้นำประเทศของกลุ่ม EU หรือชาติตะวันตกที่กำลังสนทนากันอย่าง ออกรสออกชาติ สารส้มบอกว่าอย่างนี้ครับ ช่วงแรก ได้รับคำสรรเสริญเยินยอ ได้เงินได้ทองไป แต่พอหมดประโยชน์เนี่ยเริ่มเป็นภาระมิตรเหล่านั้นก็เริ่มเหินห่างและเมื่อไม่ยอมรับสภาพแต่โดยดีว่าหมดประโยชน์ไม่เป็นที่ต้องการแล้วเมื่อเรียกร้องมากกว่าสิ่งที่เขาต้องการจะให้จึงถูกทำให้เห็นซึ่งหน้าว่าไม่เป็นที่ต้องการอีกต่อไป นักปลุกปั่น นักจัดม็อบไทยที่สถานทูตชาติตะวันตกให้เงินอุดหนุนให้ความสนิทสนมเนี่ยพึงรู้ตัวไว้ด้วยนะครับว่าตัวคุณก็ไม่ได้ต่างอะไรกับเซเลนสกี้ในภาพที่ว่านี้เลยนะครับเขาดีด้วยเพื่อจะใช้งานพอหมดประโยชน์ปุ๊บจะเป็นภาระเมื่อไหร่คุณก็ถูกทิ้งไป ถ้าเกิดเขารับไปอยู่ด้วยเขาก็จะให้ไปอยู่เป็นพลเมืองชั้นสองให้ไปอยู่แบบอดๆอยากๆเงินช่วยเหลือที่รัฐสวัสดิการเขาให้เนี่ย มันไม่พอกับค่าครองชีพในยุโรปหรอกครับ เรื่องของประเทศพลาดไม่ได้เพราะถ้าเกิดพลาดแล้วพลาดเลยนะครับไม่มีโอกาสให้แก้ตัวดูสิครับดูยูเครนเอาไว้เป็นบทเรียนกันแล้วกัน นี่คือประการที่2นะครับ ประการที่3ครับ ในระหว่างการประชุมรัฐสภาเนี่ย ยังมีการอภิปรายอีกหลายประเด็นโดยเฉพาะประเด็นที่นายพิธาจะเดินหน้าแก้มาตรา 112 เรื่องนี้สอดคล้องกับการเดินเกมทางการเมืองของชาติมหาอำนาจบางชาติซะด้วยนะครับ สมาชิกรัฐสภาหลายท่านได้อภิปรายเอาไว้อย่างแหลมคมน่าชื่นชมและก็น่าศึกษาหนึ่งในนั้นคือนายชาดาไทยเศรษฐ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทย ชาดาเนี่ยลุกขึ้นอภิปรายเป็นคนแรก แล้วก็อภิปรายได้อย่างเฉียบคมสื่อความแบบบ้านๆไม่ต้องไปปีนกระไดฟังกันละครับ ชาดาบอกว่าอย่างนี้ครับ หัวหน้าพรรคการเมืองทั้ง7พรรคเนี่ยไม่ได้เห็นด้วยกับการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 นะครับ ทำให้ MOU ของ8พรรคร่วมไม่มีประเด็นดังกล่าวถูกใส่เข้ามาเลย แต่แม้ว่าจะไม่มีใน MOU เนี่ยในทางกลับกันครับนายพิธาซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรี นายพิธายังคงยืนยันที่จะแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 ให้ได้โดยจะผลักดันด้วยสสของพรรคก้าวไกลเอง แล้วก็อ้าง ว่า 14 ล้านคนที่เลือกมาเนี่ยเข้าใจถึงเป้าหมายนี้ของพรรค และอ้างว่าการแก้ไขเป็นการทำเพื่อรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ ผมขอเรียนอย่างนี้นะครับ ขอเรียนว่าพรรคภูมิใจไทยเราไม่เชื่อครับ ไม่เชื่อเพราะพฤติกรรมต่างๆที่ผ่านมาเนี่ย ทำให้เห็นชัดเจนแล้วนะครับว่าความคิดในการแก้มาตรา 112 เนี่ยเป็นยังไง แต่ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าแล้วพรรคอีก 7 พรรคเนี่ยเขาจะว่ากันยังไงต้องถามว่าทั้ง 7 พรรคจะว่าอย่างไรใน MOU ไม่มีก็จริงนะครับท่านอ้าง 14 ล้านเสียงว่าเห็นด้วยกับการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 แต่ผมเชื่ออย่างนี้ครับ ผมเชื่อว่าคนที่ลงคะแนนให้ทั้ง 14 ล้านเสียงเนี่ยเขาไม่คิดหรอกครับว่าถ้ากำลังแก้กฎหมายให้สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยไม่ต้องเป็นสถาบันหลักของชาติอีกต่อไป ไม่ใช่ความมั่นคงของชาติอีกต่อไป ถ้าเกิดท่านอ้าง 14 ล้านเสียงเนี่ยหลายคนก็พูดถึง 25 ล้านเสียงที่เขาไม่ได้เลือกท่านด้วยนะครับ มุมมองของผมเนี่ยอยากจะฝากถึงผู้ที่เป็นนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลครับว่าคนไทยไม่ได้มีแค่ 14 ล้านคน คนไทยไม่ได้มีแค่ 25 ล้าน แต่ท่านจะต้องเป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทย 60 กว่าล้านคน ท่านต้องเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ท่านไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคใดพรรคหนึ่งนะครับ อันเนี้ยสำคัญที่สุด 14 ล้านเสียงมันไม่ถึง 20% นะครับ ท่านอย่านึกว่ามันมากมาย ท่านอย่าหลงระเริงกับคำว่า 14 ล้านเสียง เพราะมันไม่ถึง 20% มันไม่ใช่เรื่องชี้ขาดของประเทศนี้ครับ ประเด็นที่ห้ามผู้อื่นฟ้องมอบให้สำนักพระราชวังเป็นผู้ฟ้องเนี่ย ผมเรียนว่าอย่างนี้ มันเป็นไปไม่ได้ครับ สถาบันพระมหากษัตริย์จะไม่มาฟ้องลูกบ้านของตัวเองหรอกครับ มันเป็นไปไม่ได้ แล้วการแก้ไขที่อ้างว่าดำรงสถานะอันละเมิดมิได้เนี่ยพรรคภูมิใจไทยก็ไม่เชื่อเช่นกันนะครับ ว่าท่าน จะปกป้องพระมหากษัตริย์ไม่ให้ถูกละเมิด ในเมื่อพรรคท่านจะลดการคุ้มครอง รวมถึงการไม่เอาผิดไม่ลดโทษกับผู้ละเมิดด้วยเหตุผลเป็นประโยชน์แก่สาธารณชน นี่เรื่องใหญ่นะครับ ซึ่งตามมาตรา 6 ของรัฐธรรมนูญ 2560 เนี่ยระบุเอาไว้ว่า องค์พระมหากษัตริย์ทรงสำคัญและอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดมิได้ ผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดก็ไม่ได้ และที่เจ็บปวดไปกว่านั้นเนี่ย คือผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคก้าวไกลเคยกล่าวเอาไว้ ว่าถ้านายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี จะให้นายพิธาไปลงสัตยาบันในกฎหมายกรุงโรมว่าด้วยศาลอาญาระหว่างประเทศ ซึ่งมีสาระสำคัญคือสามารถฟ้อง ผู้ที่เป็นประมุขของรัฐได้ อันนี้แหละครับ คือสิ่งที่รับไม่ได้จริงๆ หมายความว่ายังไง หมายความว่าจะให้คนนอกประเทศฟ้องในหลวงเหรอครับ ฟ้องพระมหากษัตริย์ได้เหรอครับ ผมเรียนว่าผมทำใจไม่ได้ครับถ้าหากพระมหากษัตริย์สูงสุดที่คุ้มกะลาหัวพวกเราถูกฝรั่งมันสอบสวนมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวอันตรายและเคยฟังเลขาธิการพรรคก้าวไกลเนี่ยพูดแล้วนะครับว่าการทำแบบนี้คือการปกป้องสถาบันและไม่ให้ใครแอบอ้างสถาบัน ผมเรียนอย่างนี้นะครับการปกป้องสถาบันเนี่ยจะต้องไม่ทำแบบนี้ครับสิ่งที่พูดถูกคือผู้มีอำนาจในบางยุคบางสมัยเนี่ยใช้สถาบันแอบอิงจริงไหมจริงครับแต่ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสถาบันนี่ครับ พรรคก้าวไกลสามารถฟ้องร้องได้ครับถ้าหากพบผู้ที่เอาพระมหากษัตริย์มาแอบอ้างเพื่อทำลายคนอื่นในทางการเมือง ถ้าเกิดท่านแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา112เนี่ย ท่านคิดไหมครับว่าถ้าเกิดแก้ไขแล้วบ้านเมืองนี้จะสงบจะเจริญท่านเก็บเรื่องนี้เอาไว้ในกระเป๋าไม่ได้นะครับถ้าประเทศนี้แก้กฎหมาย112ไม่ได้แล้วมันจะล่มจมเหรอครับ ผมไม่ว่าเลยนะครับ ท่านเสนอนโยบาย200 300ข้อท่านเป็นความหวังของคนไทยที่จะเข้ามาบริหารบ้านเมือง ท่านละไว้เพียงเรื่องเดียวเท่านั้นแหละครับท่านไม่ต้องไปด่าสวแล้วครับท่านไม่ต้องไปด่าฝ่ายตรงข้ามท่านแล้วครับท่านได้เป็นนายกแน่ถ้าไม่มีมาตรา112ท่านยังไม่ยอมเลย ผมเลยอยากจะถามครับว่าพรรคอนาคตใหม่กับพรรคก้าวไกลเนี่ยเกิดมาเพื่อที่จะแก้112อย่างเดียวเท่านั้นใช่ไหมครับถ้าไม่แก้แล้วประเทศนี้จะล่มจมใช่ไหมครับมันไม่ใช่นะครับ มันมีเรื่องที่จะต้องทำอีกเยอะแยะไปหมดทำเรื่องที่ลุงตู่ทำแล้วไม่ดีที่ท่านด่าเอาไว้เนี่ยผมก็เห็นด้วยนะแต่วันนี้ท่านดูอย่างเดียวกูจะไม่ยอม เหมือนทำให้ผมคิดได้ว่าพรรคอนาคตใหม่กับพรรคก้าวไกลเนี่ยเกิดมาเพื่อล้มล้างอย่างนั้นเหรอครับ เกิดมาเพื่อแก้กฎหมายเรื่องนี้เหรอครับ ถ้าท่านหลุดคำนี้คำเดียวว่าไม่ยุ่งกับ112ภูมิใจไทยก็จะลงให้ท่านและจะไม่ร่วมรัฐบาลกับท่านด้วยท่านอย่าจุดชนวนให้กับบ้านนี้เมืองนี้เลยครับขอเถอะครับด้วยความเคารพนะครับเรื่อง112ท่านจับเมื่อไหร่ท่านทำเมื่อไหร่วุ่นวายแน่เพราะผมถือว่าเป็นภารกิจของผมและพรรคภูมิใจไทยที่เราจะต้องให้ระบบพระมหากษัตริย์อยู่คู่กับสังคมไทยไปตลอดกาล นี่คือคำอภิปรายของชาดาไทยเศรษฐ์จากพรรคภูมิใจไทยและนี่เป็นประการที่3ประการที่4ครับ ประเด็นข้างต้นเนี่ย จะเป็นประโยชน์มากนะครับ ไม่ว่านายพิธาจะได้รับการเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ก็ตาม นายพิธาต้องพึงสำเนียกเอาไว้ด้วย สันส้มบอกว่าอย่าเลยครับอย่าเผาประเทศชาติเพื่อสาดแสงสว่างให้กับตัวเองเลยนะครับอย่าเลยครับ